SET Index เนี่ยจะตกไปบริเวณ พันสองร้อย หรือ พันสองร้อยห้าสิบ ก็มีครับ เพียงแต่ว่าโอกาสที่เกิดขึ้นต่อให้เกิดขึ้นก็เป็นจังหวะซื้ออยู่ดีครับ ไม่ใช่เป็นจังหวะขาย ถ้าต่างชาติไม่ซื้อหนักๆเนี่ย ผมว่า SET อย่างเก่งก็ขึ้นได้สักร้อยจุดแค่นั้นเองอะครับ แต่ถ้าเกิดนักลงทุนต่างชาติกลับมาซื้อหนักๆก็อาจ
ค่ะ
SET อาจจะกลับตัวได้ครับ อาจจะยืน พันสี่ร้อย จุด พันสี่ร้อยห้าสิบ จุดได้ครับ นักลงทุนต่างชาติผมว่าตอนนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นนะ confidence ของเขานะครับ จริงๆหุ้นเนี่ยขึ้นด้วยความเชื่อมั่นนะครับ ความเชื่อมั่นว่าหุ้นจะมีแนวโน้มดีขึ้น ความเชื่อมั่นของกำไรที่จะดีขึ้น เหล่านี้เราต้องสร้างเสถียรภาพ สร้าง hope หรือสร้าง confidence ให้กับนักลงทุนทั้งในแล้วก็ทั้งนักลงทุนทั้งต่างชาติ
ตลาดหุ้นไทยมันยังยังมีเสน่ห์ในการที่จะมาลงทุนอยู่ไหมคะในมุมของนักลงทุน
นักลงทุนไทยก็ต้องลงทุนหุ้นไทยเป็นหลักอยู่แล้วล่ะครับ ส่วนตัวผมก็ลงทุนหุ้นไทยเป็นหลัก
ค่ะ
หุ้นต่างประเทศก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก ผมว่ายังไงมันก็เป็น Homey Bias เนอะ เราก็รู้เขารู้เราในตลาดนี้มาตลอดครับ รู้ความเสี่ยง รู้ reward ที่เราจะได้ในตลาดนี้ตลอดครับ ฉะนั้นผมว่าก็เลยเป็นอะไรที่ยังอยู่ในตลาดไทยต่อครับ
ทีนี้เราพูดถึงเรื่องของของขอกลับมาที่เรื่องของหุ้นไทยนิดนึงค่ะ เราพูดถึงว่ามันมีประเด็นที่จะทำให้ให้มันอาจจะแย่ลงบ้างแล้ว ทีนี้อยากรู้ว่ามันมีประเด็นไหนที่อาจจะทำให้ความเชื่อมั่นของชาวต่างชาติอะค่ะ จะกลับมาที่หุ้นไทยกันบ้างคะพี่หมอ คือถ้าเกิดว่าต่างชาติไม่ซื้อ SET มันจะมีโอกาส rebound ได้แค่ไหนอะคะ อันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านหนึ่งคำถามที่น่าสนใจมากเหมือนกัน
คือถ้า SET ไม่รีถ้า SET ถ้านักลงทุนต่างชาติไม่ไม่ซื้อหนักๆเนี่ย ผมว่า SET อย่างเก่งก็ขึ้นได้สักร้อยจุดแค่นั้นเองอะครับ แต่ถ้าเกิดนักลงทุนต่างชาติกลับมาซื้อหนักๆก็อาจ
ค่ะ
SET อาจจะกลับตัว ได้ครับ อาจจะยืน พันสี่ร้อย จุด พันสี่ร้อยห้าสิบ จุดได้ครับ เอ่อ ขึ้นนักลงทุนต่างชาติผมว่าตอนนี้ ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นนะ confidence ของเขานะครับ นักลงทุนจริงๆหุ้นเนี่ยขึ้นด้วยความเชื่อมั่นนะครับ ความเชื่อมั่นว่า เอ่อ หุ้นจะมีแนวโน้มดีขึ้น เอ่อ ความเชื่อมั่นของกำไรที่จะดีขึ้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเหล่านี้เราต้องสร้างเสถียรภาพ สร้าง hope หรือสร้าง confidence ให้กับ เอ่อ นักลงทุน ทั้งในแล้วก็ทั้งนักลงทุนทั้งต่างชาตินะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอแบบวิกฤตหลายเรื่องเนอะ ทั้งเรื่องสตาร์ค เรื่องมอ เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ นักลงทุน ในประเทศเนี่ยก็ เอ่อ สูญเสียเม็ดเงินตรงนี้ไป แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มี เอ่อความ เชื่อมั่นตรงนี้กลับมานะครับฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ก็ก็ต้องก็ต้องช่วยกันครับถ้าเกิดแล้วทางทางทางการเนี่ยมีเริ่มมีเอ่อ policy ที่สร้างความเชื่อมั่นแล้วผมว่าหลังจากนี้ไปก็น่าจะดีขึ้นครับ
ถ้าอย่างนั้นเฟิร์นขอถามในมุมของนักลงทุนอย่างเงี้ยค่ะเอ่อพี่หมอมองว่าถ้าอย่างนั้นมันมีประเด็นหรือมีปัจจัยอะไรที่ทำให้นักลงทุนเชื่อมั่นได้มากขึ้นว่าโอเคฉันพร้อมแล้วที่จะลงทุนกับตลาดหุ้นไทยบ้างคะพี่หมอ
เอ่อก็อยู่ที่ earning ครับ earning ของตลาดตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสักเอ่อแปดสิบเดี๋ยวผมไปพาไปดู earning ของตลาดนะครับ
ค่ะ
เนี่ยคือเราไปดู SET Index แล้วก็พาไปดู earning SET Index ตอนนี้กำไรของตลาดอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบเจ็ด บาทต่อเอ่อต่อหุ้นนะครับแล้วก็ แล้วก็สิบสอง forward forward ไปสิบสองเดือนข้างหน้าอยู่ที่เก้าสิบสี่ นะถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยเราสามารถยกระดับตัว earning ของ ตอนตอนปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตขึ้นมาสักร้อยหนึ่งได้เนี่ยหุ้นก็อาจจะหุ้นก็ขึ้นได้ครับ ดังนั้นคือตอนนี้อยู่ที่ความเชื่อมั่นอยู่ที่ความเชื่อมั่นของการทำกำไรของตลาดครับ ถ้าความเชื่อมั่นการทำกำไรของตลาดดีขึ้นหุ้นก็สามารถขึ้นได้ครับ มี growth ก็คือตอนนี้มี growth ก็คือหุ้นก็ขึ้นได้แต่ถ้าเกิดยังไม่มี growth หุ้นก็อาจจะต่อแต่อยู่ประมาณนี้ครับ
แปลว่าก็คืออยู่ที่เรื่องของเอ่อปัจจัยในการทำกำไรรวมถึงเรื่องของของความมั่นใจของนักลงทุน
อัตราการเติบโต
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ค่ะพี่หมอถ้าอย่างนั้นแล้วพี่หมอมองว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันยังเป็นแบบนี้อยู่อะไรเงี้ยค่ะพี่หมอมองว่าหุ้นกลุ่มไหนที่เราควรจะต้องโอ้ช่วงนี้เลี่ยงก่อนหรือว่าระวังก่อนบ้างคะ
เอ่อเลี่ยงก่อนก็คือหุ้นที่ทำ New Low มาในรอบที่ผ่านมาครับก็อาจจะเลี่ยงไปก่อนเช่น
ค่ะ
เอ่อหุ้นกลุ่ม Finance เนี่ย หุ้นกลุ่ม Finance อย่างเงี้ยก็ New Low New Low ต่อเนื่องครับแล้วก็ตอน
ค่ะ
Rebound เช่นอย่างที่ที่เราคุยกันอยู่ที่เขาจะเริ่ม Rebound กันเนี่ย หุ้นก็ไม่ค่อย
ค่ะ
Rebound เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นเนี่ยก็ กลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะ เอ่ออาจจะ เลี่ยงไปก่อนครับเอ่อแล้วก็อาจจะเป็นกลุ่ม เอ่อ แบงค์ครับ อ่าแบงก์ก็
ค่ะ
New Low ครับเนี่ยอย่างแบงก์ก็ New Low มา เนี่ย แบงก์ก็ New Low มานิดนึงครับแต่ก็จังหวะ rebound ก็อาจจะไม่ได้ rebound มากอย่างอย่างเช่นวันนี้ตลาด แบงก์ก็แบงก์ก็ rebound แค่บางตัวครับไม่ใช่ทุกตัวที่ที่ขึ้นได้ครับ
ค่ะพี่หมอ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของหุ้นกลุ่มแบงก์กลุ่ม Finance นะคะ กลุ่มท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็อีกหลายกลุ่มเลย อีกกลุ่มหนึ่งที่โอ้ถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรงพอสมควรเลย อย่างกลุ่ม tech อย่างเงี้ยค่ะ พี่หมอวินมองว่าถ้าอย่าง tech ไทยยังพอมีโอกาสที่จะเติบโตหรือว่าไปได้บ้างไหมคะ
คือเราไม่มี Pure Tech แบบเก่งๆแบบเหมือนเหมือนเมืองนอกเขาอะครับ ฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
tech ไทยส่วนใหญ่มันก็อยู่ในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนาะ ฉะนั้นเนี่ยมันก็ เอ่อมันมันก็มัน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 ก็อย่างที่กล่าวไปแล้วครับ มันก็เป็นกลุ่มที่เก่งที่สุดแล้วล่ะในในรอบในรอบที่ผ่านมาครับ แล้วก็สามารถขึ้นได้เปิด Open Gap ขึ้นได้ Break Away Gap อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ก็ต้องดูต่อครับว่าเอ่อจะไปได้ไกลแค่ไหนครับสำหรับกลุ่มนี้ครับอืม
แล้วอย่างสถานการณ์แบบนี้เนี่ยค่ะ พี่หมอมองว่าตลาดหุ้นไทยมันยังยังมีเสน่ห์ในการที่จะมาลงทุนอยู่ไหมคะ ในมุมของนักลงทุน
อ้อนักลงทุนไทยก็ต้องลงทุนหุ้นไทยเป็นหลักอยู่แล้วล่ะครับส่วนตัวผมก็ลงทุนหุ้นไทยเป็นหลักหุ้นต่างประเทศก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็แล้วก็ลงทุนหุ้นกลุ่มหุ้นไทยมาตลอดนะครับแล้วก็ผมว่ายังไงมันก็เป็น
ค่ะ
Homey Bias เนอะเราก็รู้รู้เขารู้เราในตลาดนี้มาตลอดครับแล้วก็มีความรู้ความเสี่ยงรู้ reward ที่เราจะได้ในตลาดนี้ตลอดครับฉะนั้นผมว่าก็เป็นอะไรที่น่าสนก็เลยเป็นอะไรที่ยังอยู่ในตลาดไทยต่อครับ
ใช่ค่ะพี่หมอ เราพูดถึงเรื่องของหุ้นไทยนะคะ ทีนี้อยากทราบว่าอย่างในในอนาคตเนี่ยค่ะมันมีแพลนที่อาจจะอาจจะเซ็ตขึ้นได้หรืออะไรใดๆก็ตามพี่หมออย่างเมื่อกี้เราพูดถึงวิธีการรับมือในช่วงที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ปัจจุบันแล้ว อยากทราบว่าในอนาคตพี่หมอมีแพลนไหมคะที่ว่าว่าจะรับมือกับสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ยังไง จะจัดการกับพอร์ตตัวเองยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยู่ที่ Money Management ครับผมว่าสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยเอ่อพลาดในการลงทุนรอบนี้ครับก็คือเรื่อง Money Management จะเห็นว่าเอ่อการการการบริหารจัดการหน้าตักบริหารจัดการพอร์ตเนี่ยสำคัญมากนะครับเอ่อแม้ว่าเป็นตัวเองจะเป็นเจ้าของหุ้นก็ตามเนี่ยเอาหุ้นตัวเองไปตึงที่บริษัทหลักทรัพย์แล้วก็แล้วก็ไปซื้อหุ้นตัวเองเพิ่มขึ้นไปเนี่ยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยหุ้นตัวเองก็โดน
ค่ะ
force sell อย่างเช่นเป็นข่าวลงมาเช่นอย่าง เน็ก นะครับเนี่ยหุ้นตกจากสิบ บาทลงมาเหลือ สอง บาท หรืออย่าง เอ็น อาร์ เอฟ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอย่างมีข่าวมาแล้วทั้งสองตัวนี้ที่ทางตลาดหลักทรัพย์ก็ เอ่อเอลซิดข่าวเป็นคนเอลซิดข่าวมาเองว่ามีการ force sell ไม่ใช่เป็นการ short sell ลงมานะครับเป็นการ force sell ลงมา ของทั้งสองตัวของของ ของเจ้าของเอ่อของ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็คือ owner ของเจ้าเจ้าของบริษัทเองเนี่ย ฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่บ่งบอกแล้วครับว่าการบริหารจัดการพอร์ตบริหารจัดการหน้าตักหรือ money management เนี่ยของนักของนักลงทุน ยิ่งต้องทำเข้าไปใหญ่เลยครับเพียงแต่ว่าถ้าเราเห็นว่า SET แล้วเราเห็นว่า พอร์ตหรือแนวโน้มของตลาดเนี่ยยังแนวโน้มขาลงอยู่เราก็ต้องถือหุ้นให้ น้อยกว่าถือ เอ่อ น้อยน้อยกว่าถือเงินสดครับแต่ถ้าเกิดตลาดเนี่ยกลับเป็นขาขึ้นเมื่อไหร่ก็ต้องถือหุ้นมากกว่าถือเงินสดก็ประมาณนั้นนะครับ
อืมแล้วถ้าสมมุติว่ามันเป็นแนวโน้มขาลง ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะพี่หมอมองว่ามันจะมีโอกาสลงไปแตะที่พันสองหรือพันสองห้าสิบไหมคะ หรือว่ามันก็อาจจะยังอยู่ที่พันสามนี่แหละ
อ๋ออย่างที่เมื่อกี้บอกครับเมื่อกี้เราก็เอากราฟมาให้ดูแล้วว่าโอกาสที่ เอ่อ SET Index เนี่ยจะตกไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ก็มีครับเพียงแต่ว่าโอกาสที่เกิดขึ้นต่อให้เกิดขึ้นก็เป็นจังหวะซื้ออยู่ดีครับไม่ใช่เป็นจังหวะขายครับ ก็อย่างที่เอ่อ อันนี้ครับที่ลากเส้นนี้มาให้ดูนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นจุดซื้ออันนึงนะครับแล้วก็
ค่ะ
บริเวณ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ก็เป็นจุดซื้อเหมือนกันครับ เนี่ย ฉะนั้น หนึ่งพันสองร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ก็ถือว่าโซนนี้เป็นโซนที่มีโอกาสเกิด bottom ในทุกเมื่อครับ ฉะนั้นถ้าเกิดยิ่งเกิดยิ่งลงมาก็ ถ้าเกิดมีเงินสดก็ต้องเป็นจุดซื้อครับ
อืมค่ะพี่หมอแล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยที่ไม่แน่ใจว่าจะส่งผลกระทบไหมก็คือเรื่องที่เอ่อมีการเรื่องของแผนงบประมาณที่ออกมาของปีหน้าแล้วเนี่ยค่ะพี่หมอมองว่าจะมีมีผลไหมคะเพราะว่าเห็นเหมือนเขาเพิ่มงบให้กับเอ่อกระทรวงการคลังเยอะพอสมควรพี่หมอมองว่ามันจะมีผลในด้านดีกับหุ้นไทยไหมคะ
ก็ มีผลอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่า เราก็ขึ้นอยู่หุ้นมันก็ขึ้นเพียงแต่ว่าการ growth ของประเทศหรือการ growth ของ ดัชนีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ จี ดี พี ครับในนี้คือ C บวก
ค่ะ
I บวก G บวก X ลบ M เนาะซึ่ง ในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวที่ชะลอไปก็คือตัว G นะตัว government ภาครัฐถ้าเกิดว่าตัว government เนี่ยตอนนี้กลับมาสามารถที่จะเติบโตได้มีเม็ดเงินใหม่เข้ามาได้หรือกระทั่งมีเมกะโปรเจกต์หรือมีเรื่อง หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลเข้ามาได้เนี่ยมันก็ทำให้เป็นการ อัดฉีดเม็ดเงินใหม่เข้ามาเหมือนเป็น new money ทำให้ตลาดอาจจะขึ้นต่อได้ครับตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งครับที่น่าสนใจครับ